เรา ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ทำคลิปลงช่องเลย วันนี้จะเอารถไปซ่อมหม้อน้ำครับ อาการผิดปกติมาสักพักละ อาการมันก็มีอยู่ว่า น้ำอ่ะ น้ำจากหม้อน้ำอ่ะมันไปเข้าใน ถังพักหม้อน้ำอะครับ ปกติแล้วในการทำงานมันก็น่าจะเป็นแบบว่า พอเครื่องยนต์ร้อน <coughs> จนถึงแรงดันที่ฝาหม้อน้ำจะ รับได้ใช่ไหม น้ำมันก็จะถูกดันไปที่หม้อพัก พอรถเย็นแล้วมันก็จะดูดกลับมาที่หม้อน้ำกลับคืน ปกติแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ แต่คราวนี้ก็คือ มันไม่กลับ ทีแรกก็นึกว่าฝาหม้อน้ำมีปัญหา ก็ลองเปลี่ยนฝาหม้อน้ำ เอ้า ไม่หาย ยังเป็นเหมือนเดิม ก็สังเกตมาประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วครับ ปรากฏว่าหม้อน้ำมันรั่ว แต่มันรั่ว รั่วแบบรูเล็กมาก เป็นหม้อน้ำมีเนียมครับ หม้อ หม้อน้ำมีเนียมทั้งใบเลย แต่ไปถามร้านซ่อมหม้อน้ำส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า มันปะไม่ได้ แต่มันก็เย็นจริงนะ หม้อน้ำมีเนียมเนี่ย แต่ก็ลองเช็คราคาแล้วล่ะ ถ้าซื้อมาเปลี่ยนเองก็ถ้าเป็นหม้อน้ำแบบ แบบเดิมศูนย์นะนะ ที่เป็นฝาบนล่างเป็นพลาสติกอะครับ ก็จะอยู่ประมาณ พันเจ็ด พันแปด สองพัน สองพันห้า คือถ้าซื้อมาเปลี่ยนเองมันก็ถูกกว่าแหละ แต่ว่า มันก็ต้องเสียเวลาทำใช่ไหม แต่ก็ลองเช็คราคาที่แบบว่าพวกร้านรับเปลี่ยนก็เขาก็จะเปลี่ยนกันอยู่ประมาณ สามพันห้า สามพันแปด เนาะ มันอย่างว่ามันก็ต้องมีค่าแรงค่าฝีมือใช่ไหม ค่าเสียเวลาเขา ถ้าเรามีเวลาทำเองมันก็ถูกกว่า มันก็จริงแหละ แต่เอาเวลาว่างๆของเราไป หาเงินดีกว่าเนาะ เนี่ยวันนี้ก็เนี่ยครับกำลังไปเปลี่ยนหม้อน้ำแล้ว นัดคิวเขาเอาไว้แล้วครับ <coughs> นี่ก็เป็นแยกตัดใหม่ฮะ ตรงปักธงชัยเนี่ยครับ กำลังสร้างเลย ก็นัดคิวเขาเอาไว้ก็ จากบ้านมาไปร้านหม้อน้ำก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีประมาณเนี้ย ไปให้เขาเปลี่ยนดีกว่า จ่ายเพิ่มอีกราวๆพัน พันกว่าบาท ให้เขาทำหมดเนาะเดี๋ยวมือเลอะ แต่ยิ่งรถรถลงนี้เปลี่ยนหม้อน้ำมา นับจากที่ติดรถเลยนะ ติดรถใบหนึ่ง เปลี่ยนหม้อน้ำทองแดงมาใบหนึ่งหม้อน้ำมีเนียมใบหนึ่งเนี่ยใบใบที่กำลังเปลี่ยนเนี่ยคือใบที่สี่ครับ รถอายุยี่สิบปีเปลี่ยนหม้อน้ำไป ลูกที่สี่ลูกนี้ ใช้หม้อน้ำเปลืองเนาะ ไปเดี๋ยว เอาไว้ถ่ายตอนที่ช่างเปลี่ยนให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอขับรถต่อก่อน บ๊ายบาย เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับ อีกสักห้านาทีก็น่าจะถึงละ อันนี้เขาน่าจะเรียกสะพานสูงอะ สะพานสูงตรงโรงแรมสีมาธานีโคราชเนี่ยครับ โรงแรม ข้างหน้านี้ก็เป็นโรงแรมคันทะเล่เปิดมา ไม่นานครับ เห็นเขาบอกว่าร้านจะอยู่ติดกับโรงรับจำนำหรืออะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดูอีกที นี่แหละน่าจะเป็นโรงจำนำข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวแอบแอบชิดซ้ายไว้ก่อน นี่แหละร้านจรัญหม้อน้ำ คงเป็นร้านนี้แหละ นี่ฮะร้านจรัญหม้อน้ำ อยู่เอ่อเนี่ยครับเยื้องๆกับขนส่งโคราชอยู่ติดเยื้องๆกับโลตัส เนี่ยเริ่มเลยแล้วหม้อหม้อน้ำเดิมจะเป็นหม้อน้ำมีเนียม มีเนียมทั้งใบ สภาพมันก็ยังดีนะแต่ว่า มันน่าจะรั่วเดี๋ยวให้ช่างเช็คอีกที นี่แล้วช่างกำลังรื้อรื้อแบบไม่ถอดกันชนหน้าด้วย เนี่ยถ้ารั่วก็น่าจะรั่วบริเวณเนี้ยครับ เหมือนมันจะมีคราบน้ำอยู่ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย กว่าจะรื้อออกมาได้เกือบสองชั่วโมง
ทำไมไม่ออกล่ะ
เหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วไม่เห็นรอยรั่วขึ้นเลย
เวลาไว้ใส่อะความร้อนมันบวกแรงดันมันจะออก
ครับ คือมีเนียมมันขยายตัวใช่ไหม
อ่ามันอันนี้มันหดตัวแล้วไง ถ้ามันเป็นนิดๆนะแต่จะเป็นรูใหญ่หน่อยอ่าออกเลย
เห็นชัดเลย
ชัดคือไม่เห็นชัดมันก็ออกเลย ไม่ถึงก็ใหญ่มากมันก็ออกแต่ถ้ามันนิดๆแบบซึมอ่ะนั่นน่ะยาก แต่เนี่ยอย่างถอดมามันก็ไม่เห็นความชัดเจนมันไม่ชัดไง เนี่ยอัดขนาดนี้แล้วเนี่ย
ขนาดนี้ยังไม่เห็นรอยเลย
เออยังไม่ออกเลยเขายิ่งบอกมันซึมนิดๆน่ะยาก
ไม่น่าจะเจอรอยรั่วแล้ว
มันไม่ออกเนี่ย
เปลี่ยนไปเลย
ฮะเอาเอา
ง่ายดิ สรุปแล้วไม่เจอรอยรั่วนะครับแต่เพื่อความชัวร์ก็เปลี่ยนใหม่แม่งเลย อ่าใส่หม้อน้ำใหม่เลย ทีแรกตกลงกันว่าจะเอาเป็นหม้อน้ำเดนโซ่ครับเห็นว่าไม่มีอันนี้ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไร โอ้ แต่ประกันให้สามเดือนก็โอเคอยู่ ลองดู ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวก็รอเติมน้ำสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ นี่เปลี่ยนท่อน้ำใหม่ท่อล่าง
ถ้าเป็นรวมเรียมันไม่อยู่
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วมันไม่อยู่ เปลี่ยนอันใหม่ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับนี่ค่าเสียหาย ความร้อนก็โอเคอยู่ แต่ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ครับ พอดีได้ไม่ได้รุ่นที่ต้องการ ลองใช้ดูครับ ไหนๆก็รื้อขนาดนี้ละ ลองใช้ดูไปครับ ใช้เวลาประมาณ น่าจะสี่ สาม สี่ สี่ประมาณสี่ชั่วโมงครับ รื้อ นี่ฮะหม้อน้ำเก่า ฝีมือช่างก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับ ลองใช้ดูครับว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวต่อไปก็เป็นรายการ เอ่อ เปลี่ยนคลัตช์คอมแอร์ แล้วก็ซีลฝาครอบวาล์ว แล้วก็ซีลเบ้าหัวเทียน ก็น่าจะจบแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กลับบ้าน กลับบ้าน รถค่อนข้างเยอะครับวันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย